เห็นไฟข้างหลังผมไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งปิดไฟก่อน อ่ะไฟข้างหลังเห็นไหมครับ อันใหม่นะฉากหลังแบบนี้นะครับไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูอีกนะ มีตั้งหลายอันนะครับมีหลายแบบเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูอีกนะตรงแผ่นโลหะบางๆพวกนี้นะครับเราไปติดกับหน้าตรงไฟฉายนะ นี่เห็นไหม เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะดูไฟฉายเปลี่ยนสีได้อีกนะครับเห็นไหมเป็นสีแบบนี้และยังเป็นสีแบบอื่นได้อีกครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนฉากดูก่อนครับรูปแบบของฉากนะครับเปลี่ยนเป็นแบบอื่นนะเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับมีแบบนี้แล้วก็มีเปลี่ยนเป็นแบบอื่นให้ดูอีก มาดูลายอื่นจริงๆมันคือลายสายฟ้านะครับตัวนี้นะมันอยู่ขอบพอดีเลยเห็นไม่ชัดครับเดี๋ยวลองขยับให้ดูนะครับเนี่ยสายฟ้าประมาณนี้ครับถ้าเป็นฉากหลังตรงๆธรรมดาเราจะเห็นชัดกว่านะครับเดี๋ยวลองไปดูเอาออกมาแล้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีให้ดูครับ อันนี้เป็นสีออกเหลืองๆใช่ไหมครับถ้าเปลี่ยนสีอีกทีก็จะเป็นแบบว่าสีออกน้ำเงินนะครับมาดูกันนะสีออกน้ำเงินแบบนี้ครับ จากนั้นลองกดอีกทีนึงก็จะเป็นสีอีกแบบอื่นนะครับ เดี๋ยวลองเอาลายอื่นมาให้ดูครับลายแบบเป็น สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนหน้าต่างนะครับแต่ลายถี่ๆหน่อยนะถ้าลองกดอีกทีเปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนสีจากนี้เป็นสีแดงนะครับปกติมันก็จะมีสีแดงสีออกเหลืองๆสีออกน้ำเงินแล้วก็สีออกเหมือนแสงแดดนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าเป็นไงนะตัวนี้นะ เห็นไหมครับเป็นอย่างนี้นะพอดีผมปิดไฟมันมืดอยู่นะ จริงๆตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างแบบนี้นะครับ ของ photoolex แบบนี้นะครับเขาก็จะมีกล่องมาให้มีของมาให้แบบนี้ตัวที่เป็นลายๆนะครับแบบนี้เป็นลายๆแบบนี้นะ มีตัวใส่ให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้แปะอย่างเงี้ยนะครับตัวที่เป็นลายๆก็จะแปะอย่างเงี้ยเป็นแม่เหล็กดูดกันอยู่ แล้วก็มีแบบทำแสงนวลๆแบบนี้ก็มีนะครับทำให้เกิดแสงนวลๆแบบนี้ก็มีนะ วิธีเปิดกดอย่างนี้นะครับ กดอีกหนึ่งรอบเห็นไหม เนี่ยเป็นแสงนวลๆแบบนี้ก็ได้หรือว่าทำเป็นฉากหลังอย่างนั้นก็ได้นะครับเปลี่ยนสีนะ ปรับระดับได้สิบระดับนะครับตรงนี้นะแก๊กแก๊กแก๊กไปนะครับ สุดมันก็จะเป็นกระพริบกระพริบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมครับ ใช้อย่างเงี้ยนะเป็นไฟก็ได้นะที่เขาบอกแสงแดดทิพย์ถ้าแสงแดดทิพย์ต้องถอดตัวนี้ออกนะ เป็นเหมือนแสงแดดอย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนสีนะ เนี่ยแสงเป็นแสงแดดเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะทำให้ แสงก็นวลกว่าเดิมนะครับ เห็นไหม หรือว่าจะใส่ใส่เป็นฉากหลังนะครับฉากหลังเดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะ เห็นไหมครับเป็นเหมือนหน้าต่างเห็นไหมครับเป็นเหมือนลายหน้าต่างเลยนะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนหน้าต่างครับ แต่ข้อเสียของตัวนี้คือมันบางนะครับคุณระวังทำหล่นนะของผมนี่ทำหล่นไปเบี้ยวอย่างนี้เลยนะครับ ดัดได้ครับดัดได้ นั่งทับก็ เบี้ยวทันทีครับเพราะมันบางนะต้องระวังนะครับเป็นแม่เหล็กนะครับตรงนี้ติดได้เลยนะแม่เหล็กนะปึ๊บเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นเหมือนคล้ายหน้าต่างนะครับเป็นลายหน้าต่างเห็นไหม เห็นไหมครับซูมเข้าซูมออกได้นะกลมๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม ปึ๊บ จากการอย่างเงี้ยครับขยายกับหดนะดันเข้าดันออกอย่างเงี้ยครับ ดึงออกมาก็จะเป็นเล็กนะครับดันเข้าไปก็เป็นขยายเพราะไฟมันอยู่ใกล้ ใช้ดีครับอย่างนี้ใช้ดีเลยนะทำให้ ฉากหลังคุณไม่ซ้ำนะครับเวลาคุณไลฟ์สดหรือว่า ทำคลิป เพราะนั้นก็จะเป็นไม่จะได้ไม่เป็นคลิปซ้ำครับถึงแม้คุณจะใส่เสื้อเสื้อตัวเก่าแต่ฉากหลังเปลี่ยนสี เห็นไหมครับฉากหลังเปลี่ยนสีได้นะ เปลี่ยนแพทเทิร์นได้นะครับเห็นไหมเป็นแบบนี้ได้ เป็นแบบสี่เหลี่ยมได้ แบบนี้ เป็นสายฟ้าก็ได้นะครับอย่างนี้นะ